สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกนะ คู่ที่มีการคุยกันดีลกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่า อ่ามันยังไม่มีความชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์ ยังไม่มีการเปิดเผยสถานะนะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon อ่า ผมบอกมาเลยว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นกังวลใจกำลังคิดมากเลยเนาะ The Sun อืม King of Swords Justice ห้าเหรียญ อืม The Hanged Man The Fool สิบถ้วย แปดเหรียญ อ่า ใบสุดท้ายนะคะ สามเหรียญ ใบสุดท้ายนะคะ สามถ้วย โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณในตอนนี้เนาะ คุณเป็นกังวลใจนะ คุณวิตกกังวลใจมากเลยนะคะ คุณมีเดอะมูนเข้ามานะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ คุณรู้สึกไม่สบายใจ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ชัดเจนจริงๆอ่ะ คุณรอความชัดเจนจากเขาอยู่นะ อืม เหมือนกับคุณรอมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ อืม คุณวิตกกังวลใจมากเลยนะ The Sun The Sun เข้ามามันเหมือนกับว่ามันจะมีสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อ๋อ มันเหมือน มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมน่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ อ่า มันเริ่มจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ น่าจะเร็วๆนี้นะ ถ้า Mika มองนะ มันน่าจะเร็วๆนี้ความสัมพันธ์มันเริ่มจะดีขึ้น เริ่มกับชัด เริ่มจะชัดเจนขึ้นนะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ มีความเด็ดขาด มีความเด็ดเดี่ยวนะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนมีรสนิยมดี แต่งตัวดีเนี๊ยบ แล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรแล้วแบบ เหมือนจะค่อนข้างเป็นคนที่เอาแต่ใจพอสมควรนะคะ เหมือนถ้าเขาคิดว่า เอ่อ คุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อย่างนี้เขาอาจจะชี้นำคุณนะ เขาคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนชอบ อ่า จัดการ เป็นคนชอบออกคำสั่งนะ แต่เขามีความมั่นคงนะ เขาก็มีความจริงใจ แล้วเขาก็เป็นคนที่ดูดีเลยทีเดียวนะคะ Justice อ่า คุณต้องการให้สถานะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเปิดเผยมาอย่างชัดเจนนะ คุณต้องการความชัดเจนโดยเร็วโดยด่วนที่สุดนะ มันเหมือนกับว่า ช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกกดดัน คุณรู้สึกเครียด เป็นกังวลใจนะ ภายในใจของคุณน่ะ คุณรอเวลา คุณอยากให้เขาเปิดเผยความสัมพันธ์ออกมา เพราะว่าตัวคุณน่ะมันชัดเจนอยู่แล้ว รอแค่เขา เขาคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ออกมานะ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญเข้ามาในตอนนี้เนาะ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณแบบ โหยหาความรัก โหยหาแบบ เอ่อ ความดูแลเอาใจใส่จากเขานะ มันเหมือนว่าเขาเองไม่มีเวลาให้กับคุณนะในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีความหวานให้แก่กันเลย มันเหมือนกับว่า คุณมองว่าคุณขาดความรัก ขาดความดูแลเอาใจใส่จากเขานะ มันก็เลยทำให้คุณกังวลใจ ทำให้คุณเครียด คุณวิตกกังวลว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะ มีทิศทางไปเป็นแบบใดเนาะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันคลุมเครือไปหมด คุณอยากจะคิดอยากจะรักให้มันหมดใจ แต่ว่าคุณไม่อาจจะ ทุ่มเทหรือว่าเปิดใจออกไปได้นะ เพราะว่า อ่า มันติดอยู่ตรงที่เขา เขายังไม่ได้แสดงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนออกมาเนาะ The Hanged Man ดูสิ คุณเครียดคุณวิตกกังวลมากเลยนะ เออ เหมือนกับว่า คุณชัดเจนแล้วอ่ะ คุณรู้ใจตัวเองอยู่แล้ว แต่ทำไมเขา เขาไม่เปิดเผยความสัมพันธ์นั้นออกมาสักทีเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเขานะคะ The Fool เข้ามาตัวเขายังมี เอ่อ ยังรักอิสระอยู่นะ เขายังมองว่าเขายังมีความสุขกับชีวิตที่เป็นแบบนี้ เขายังมีความสุขกับ เอ่อ การที่ยังไม่ได้ผูกพันกับใครที่อย่างจริงจังนะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองยัง อ๋อ มันยัง มันยังมีความสุขยัง happy ending กับชีวิตที่เป็นแบบนี้ของเขาอยู่นะ อ๋อ แต่ลึกๆแล้วนะ เขาก็ต้องการมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะ อ่า มันมีสิบ สิบถ้วยเข้ามานะ มันเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาไปสู่การ อ่า ความรักที่ยั่งยืนนะว่า การที่จะพัฒนาไปถึงขั้นที่แบบจะแต่งงานหรือว่ามั่นหมายเนี่ย มันมีโอกาสมีแนวโน้มอยู่นะ อืม คุณมีแปดเหรียญเข้ามาในตอนนี้นะคะ อ่า มันเหมือนกับว่าคุณพยายามดูแลเอาใจใส่นะ คุณพยายามดูแลเอาใจใส่คนรักของคุณนะคะ อ้อ เหมือนกับว่าคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจืดจางลง คุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลงนะ ถึงจะไม่มีเวลาให้กันแค่ไหนคุณพยายามดูแลเอาใจใส่เขาเนาะ มันเหมือนกับว่าถึงไม่เจอกันคุณก็ยังต้องโทรต้องคอยเช็คคอยสอบถามนะ อืม คอยดูแลเอาใจใส่เขาอยู่นะคะ สามถ้วยเข้ามา อ่า คุณได้พบกับความสุขความสมหวังในเร็วๆนี้นะ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยอ่ะ มันกำลังจะดีขึ้นตั้งแต่คุณมีเดอะซันเข้ามาแล้วนะคะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปิดเผยนะ กำลังจะชัดเจนขึ้นนะ Justice สิ่งที่คุณรอคอยให้มันชัดเจน คุณมีความหวัง มันมีโอกาส เร็วๆนี้นะ เขาจะเปิดเผยความสัมพันธ์ที่ชัดเจนออกมานะคะ เพราะว่ามันมีสามถ้วยเข้ามาเปิดท้ายนะ มันเหมือนกับว่า ความรักลงตัว happy ending นะ อ่า แล้วเขาก็เหมือนกับเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ อ๋อ มันเหมือนว่ามีการเปิดตัวมีการเปิดใจนะ อืม มันเหมือนทุกอย่างมันจากที่มันคลุมเครือนะคะ มันเปิดเผยขึ้น มันชัดเจนขึ้น มัน happy ending นะ ค่ะ ยังไงนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ ยังไงก็ขอให้คุณรอเวลาสักนิดนึงนะ รอเวลาที่เขากำลังแบบตัดสินใจนะ เขากำลังจะตัดสินใจ กำลังจะเปิดตัว กำลังจะเปิดใจนะ ความสัมพันธ์ที่คุณรอคอย เอ่อ ความรู้สึกที่คุณหม่นหมองหมองเศร้านะ มันจะหมดไปในเร็วๆนี้นะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่มันจะเปิดเผย ที่มันจะถูกเปิดเผยจากเขา คุณต้องรอความในใจจากเขานะ เขากำลังจะเปิดเผยความสัมพันธ์ความ เอ่อ ชัดเจนออกมานะคะ แล้วมันจะทำให้ความรักของคุณมันลงตัวมัน happy ending นะ อ่า ขอแค่เพียงคุณอดใจรอสักนิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นภายในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะ ค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มิกะก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ อ่า มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ อ่า แล้วก็จบด้วยความ happy ending นะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ